เฮ้ย ใครเคยเห็นไอ้เจ้ารถไฟผีสิงนี้บ้าง ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันชื่อว่าชูชูชาว มันก็คือสิ่งมีชีวิตประหลาดกึ่งชีวภาพและกึ่งเครื่องจักรที่ผสมระหว่างรถไฟไอน้ำรุ่นเก่ากับแมงมุมยักษ์กินคน มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรอัตโนมัติ แต่มีสติปัญญาและจิตสำนึก และสัญชาตญาณนักล่าที่โหดเหี้ยม รูปร่างของชาวน่ะ ชาวเป็นนักล่าปีศาจรูปร่างคล้ายแมงมุมยักษ์ที่สวมปลอกหุ้มหัวรถจักรไอน้ำสีแดงเป็นเกราะป้องกัน ดวงตาของเขาที่ด้านหน้ารถไฟเป็นสีขาวผิดปกติ จนแทบจะมองไม่เห็นม่านตาและรูม่านตา ปากของเขาเต็มไปด้วยฟันแหลมคมนับสิบซี่ และอาบไปด้วยเลือด เมื่อเขาแปลงร่างเป็นเฮลชาแล้วก็ร่างกายที่ใหญ่โตของเขาอยู่แล้วก็จะยิ่งใหญ่โตกว่าเดิม และใบหน้าอันน่าสยดสยองของเขาก็จะยิ่งบิดเบี้ยวมากขึ้น ขาของเขาขยายใหญ่ขึ้นและงอกหนามแหลมคมขึ้น พลังงานสีแดงเปล่งประกายผ่านรอยแตกร้าวกับเส้นเลือดบนผิวหนัง โอ้โห แค่คิดก็ขนลุกแล้วว่าถ้าในชีวิตจริงเราเจอเจ้าชูชูชาวแค่ได้ยินลักษณะของมันก็ไม่อยากจะเจอเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าบุคลิกของไอ้เจ้าชาวเนี่ยมันเป็นยังไง ด้วยความที่มันเป็นสัตว์ร้ายอยู่แล้ว มันก็จะเป็นสัตว์ร้ายจอมเจ้าเล่ห์ชาวจึงห่วงอาณาเขตอย่างมากและถือว่าเกาะทั้งเกาะเป็นพื้นที่ล่าของเขา ความกระหายเนื้อมนุษย์อย่างตะกาตะกามทำให้เขาโจมตีทุกคนที่หมายตา แม้แต่พวกคลั่งศาสนาที่กำลังช่วยเหลือเขาอยู่ เขาโจมตีอย่างไม่ลดละแม้ว่าเขายังคงฉลาดพอที่จะถอยหนี หาคู่ต่อสู้ที่สามารถต่อสู้ตอบโต้ได้ หรือว่าทำร้ายเขาได้มากพอ ซึ่งเป็นเช่นนั้นจนกระทั่งไข่สัตว์ประหลาดบนเกาะถูกคุกคาม เมื่อถึงจุดนั้นชาวจะละทิ้งความระมัดระวังทั้งหมด และมุ่งมั่นที่จะฆ่าใครก็ตามที่พยายามจะทำร้ายไข่สัตว์ประหลาดเหล่านั้น โอ้โห แค่ได้ยินก็อยากรู้เนื้อเรื่องของชูชูชาวแล้วว่ามันเป็นยังไง โดยแพตตี้นำเนื้อเรื่องของชูชูชาวอิงมาจากเกมจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เรามาฟังกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องชูชูชาวจากในเกมมันเป็นยังไงบ้าง เรื่องเริ่มมาจากแผ่นจารึกที่ตัวเอกพบในช่วงต้นเกมในภายหลัง ชาวเป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์ปีศาจนักล่า รูปร่างคล้ายแมงมุมโบราณที่เคยสร้างความหวาดกลัวให้กับเกาะอาราเนียรัมและชาวพื้นเมืองเมื่อนานมาแล้วในยุคก่อนประวัติศาสตร์ จนกระทั่งนักรบผู้เก่งกาจที่สุดในหมู่ชาวเกาะได้ต่อสู้กับและกักขังสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไว้ในถ้ำใต้ดินของเกาะ ซึ่งเป็นแหล่งทำรังของมันเอง แม้ว่าสิ่งมีชีวิตที่รอดชีวิตส่วนใหญ่จะตายไป ซึ่งน่าจะเกิดจากความหิวโหยแล้วก็กินเนื้อกันเอง แต่เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ยังคงอยู่รอดด้วยไข่ที่จำศีลอยู่ ก่อนหน้าเหตุการณ์ในเกมไม่นาน เศรษฐีนามวอร์เรนชาวที่ 3 เจ้าของบริษัทชาวไมนิ่งได้เดินทางมาถึงเกาะอาราเนียลัมพร้อมกับทีมงานเหมืองที่นั่น วอร์เรนได้ดำเนินการขุดเหมือง ซึ่งเขาเก็บเป็นความลับอย่างน่าประหลาด ไม่ให้ใครในแผ่นดินใหญ่รู้ สัปดาห์แรกของการทำเหมืองเริ่มต้นอย่างราบรื่น แต่ต้นทุนและกำลังคนที่จำเป็นต่อการดำเนินงานกลับเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไปในช่วงเวลานี้ วอร์เรนยังสนใจซากปรักหักพังโบราณที่คนงานเหมืองค้นพบ และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง เขายังค้นพบวิหารโบราณและปริซึมของวิหารอีกด้วย ในหลายสัปดาห์ต่อมาคนงานเหมืองสังเกตเห็นร่องรอยของเส้นทองคำในบริเวณใกล้เคียง แต่คนงานเหล่านี้กลับไม่รู้ว่าทองคำไม่ใช่สิ่งเดียวที่พวกเขากำลังจะค้นพบ คนงานเหมืองพร้อมกับยูจีน ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมในขณะนั้นได้บุกเข้าไปในถ้ำขนาดใหญ่ ภายในถ้ำมีไข่เรืองแสงขนาดใหญ่และลึกลับ แข็งราวกับเพชร ยูจีนรายงานเหตุการณ์นี้ให้กับวอร์เรนทราบ ซึ่งน่าจะเป็นผู้สั่งให้ทีมนำไข่ออกมา แม้ว่าจะยังไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นต่อไป แต่ก็สามารถอนุมานได้ว่าทีมจะต้องเผชิญหน้ากับชาวเอง ซึ่งอาจจะเคยหลับไหลมาก่อนหรือว่าฟักออกมาจากไข่เมื่อค้นพบ ชาวน่ะโจมตีคนงานเหมืองอย่างโหดร้าย ส่งผลให้เกิดการถล่มของเหมืองที่ฆ่าชีวิตสมาชิกส่วนใหญ่ในทีม และมีเพียงผู้รอดชีวิตที่โชคดีอย่างยูจีนเท่านั้น ที่รอดตายอย่างหวุดหวิด เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกว่าเป็นอุบัติเหตุจากการถล่มของเหมือง ด้วยไข่บางส่วนถูกนำขึ้นมาบนพื้นผิวได้สำเร็จ แต่น่าเสียดายที่ชาวสามารถหนีขึ้นมาบนพื้นผิวได้เช่นกัน สัตว์ร้ายตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในรถไฟของบริษัทเหมืองแร่ราวกับเปลือก และกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดแมงมุมรถไฟที่คอยหลอกหลอนเกาะอาราเนียลัม มีความเป็นไปได้สูงที่สิ่งที่ผลักดันให้วอร์เรนมาที่เกาะนี้เป็นหลักคือไข่ สัตว์ประหลาดเหล่านี้ แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าเขาได้ยินเรื่องพวกนี้มาได้ยังไง แต่การที่เขาจงใจปิดบังปฏิบัติการนี้ไว้ ก็ทำให้เรื่องนี้ดูน่าเชื่อถือ วอร์เรนก็คงปิดบังเจตนาที่แท้จริงของเขาไว้กับคนงาน โดยใช้เพียงการทำเหมืองทองคำมาเป็นฉากบังหน้าสำหรับแผนการที่แท้จริงของเขา ไข่สัตว์ประหลาดไม่เพียงแต่มีค่ามหาศาลเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งพลังงานอันทรงพลังอีกด้วย ปรากฏว่าปริซึมวิหารไม่เพียงแต่ทำลายไข่เหล่านี้ได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเก็บเกี่ยวและปลดปล่อยพลังชีวิตที่อยู่ภายในได้อีกด้วย แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าเขาวางแผนอะไรไว้สำหรับไข่เหล่านี้ แต่ก็ชัดเจนว่าวอร์เรนตระหนักดีว่าเขาได้รับมากกว่าที่ต่อรองไว้ เมื่อเขาค้นพบสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ในเหตุการณ์หนึ่งที่นำไข่ไปวางไว้ในปริซึม ชาวได้โจมตีเป็นครั้งแรก ในการโจมตีของเขาสัตว์ร้ายจะเริ่มดูดซับพลังชีวิตที่ไข่ปล่อยออกมา ชาวเติบโตขึ้นทั้งขนาดและพลัง เมื่อค้นพบสิ่งนี้วอร์เรนจึงสั่งให้คนงานที่เหลือซ่อนไข่ไว้ในเมืองร้างแห่งหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก และหลังจากนั้นตัวเอกของเกมก็เดินทางมาถึงเกาะด้วยเรือพาย เขาเป็นนักเก็บเอกสารในพิพิธภัณฑ์และนักล่าสัตว์ประหลาดผู้มุ่งมั่นที่จะทำลายขบวนรถไฟมหึมาที่ปกครองเกาะ ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นต่างหวาดกลัวว่าจะถูกสัตว์ร้ายกลืนกิน พวกเขามักจะหลบซ่อนตัวอยู่ในที่ที่เข้าถึงได้ยาก และความเครียดเหล่านี้ทำให้บางคนถึงกับสติแตก ก่อลัทธิบูชาชาว และออกตามล่าผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้า เพื่อสังเวยชีวิตด้วยความหวังลมๆแล้งๆ ว่าจะทำให้ชาวน่ะพอใจ วิธีเดียวที่จะมีโอกาสเอาชนะชาวได้ก็คือการมีพลัง การป้องกัน และความเร็วอยู่เคียงข้าง ดังนั้นตัวเอกและยูจีนคู่หูของเขา จึงได้ร่วมกันซ่อมแซมรถไฟเก่าและติดตั้งปืน แต่น่าเสียดายที่ในการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดครั้งแรกชาวสามารถฆ่ายูจีนได้สำเร็จทำให้ผู้เล่นต้องอยู่เพียงลำพัง เมื่อเกมดำเนินไปจำเป็นจะต้องหาปืนใหญ่ เสริมกำลังและอัปเกรดรถไฟ ขณะเดียวกันก็ต้องหลีกเลี่ยงชาวและผู้ติดตามของเขา ชาวจะวิ่งหนีไปรักษาบาดแผลหากผู้เล่นทำร้ายเขามากพอ แต่นั่นก็ทำให้การฆ่าเขาเป็นเรื่องยากอยู่ดี เป้าหมายของเกมไม่ใช่แค่การสร้างรถไฟที่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นหัวหน้าของชาว แต่ยังรวมถึงการขโมยไข่ monster 3 ฟองและนำไปไว้ที่ปริซึมภายในวิหารใจกลางเกาะด้วย สิ่งนี้ทำให้ชาวโกรธมากจนไม่สามารถหนีออกไปได้สำหรับทั้งสองฝ่าย นำไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะจบลงด้วยความตายของทั้งเขาและผู้เล่น น่าเสียดายที่ชาวดูดซับพลังที่ปล่อยออกมาจากปริซึมในขณะที่มันทำลายไข่ เพิ่มพลังและเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นนรกชาว เมื่อความโกรธของเขาถึงขีดสุด ชาวจึงกลืนกินวอร์เรนจนหมดสิ้นระหว่างการอาละวาด ก่อนจะพุ่งเป้าไปที่อาคีวิสในที่สุด อาคีวิสไล่ล่าเขาไปทั่วเกาะ และในที่สุดก็ล่อชาวขึ้นไปบนสะพานที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาได้ติดตั้งระเบิดไว้ ระเบิดและชาวร่วงลงสู่ความตาย ถูกเสียบเข้าไปที่ใบหน้าด้วยเหล็กแหลมเบื้องล่าง ซึ่งเป็นการแก้แค้นให้กับการตายของเหยื่อและการยุติการสังหารหมู่ของเขาไปตลอดกาล ยังไงก็ตามในฉากหลังเครดิตถ้ำแห่งนี้กลับเผยให้เห็นว่ามีไข่ประหลาดหลับไหลอยู่นับพันฟอง หนึ่งในนั้นเริ่มเคลื่อนไหวและพร้อมที่จะฟักออกมาเป็นสัตว์ประหลาดอีกตัวได้ทุกเมื่อ อุ้ยถ้างั้นก็หมายความว่าเกมมันยังไม่จบอะสิทุกคน เนี่ยมันอาจจะมีความหมายในอีกอย่างหนึ่งนะ ว่าชาวหรือชูชูชาวไม่ได้มีแค่ตัวเดียว หรืออาจจะมีเป็นพันๆกว่าตัวเลยก็ได้โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้หรืออยากให้เล่าแบบนี้อีกช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ และเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย เฮ้ยชูชูชาวมาแล้วหรือเปล่า